เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อคืนกินเหล้ากัน กินเบียร์
แล้วไงต่อ
แล้วก็กินไปเรื่อยๆ
ก็อะไรนะ
แล้วก็กินไปเรื่อย
เมาแล้วก็กินไปเรื่อย
แล้วก็เลิกกินแล้วก็นอน
ๆได้นอนไหมคะเมื่อคืนได้นอนไหม
เมื่อคืนได้กินคลอโรฟิล เบต้าแคโรทีน
ๆกับเบต้าคาโรทีนที่เพื่อนๆชอบอ่ะ
กินอะไรกันมาเนี่ยพวกเนี้ย
เพื่อนๆชอบกินถั่ว
ก็เพื่อนๆชอบนี่
แล้วเพื่อนชอบกินถั่วซื้อถั่วมาให้กิน
คลอโรฟิล
<laughs>
เบต้าแคโรทีน
เธอได้ยังอัดวิดีโออยู่ปะเนี่ยเธอได้ถือกล้อง
เมื่อเช้ามาข้างหน้านั่งอยู่ตรงมานั่งอ่ะตรงข้างๆเคาน์เตอร์
อ่ะ
นั่งเล่นมือถือว่าป้าก็ถาม ตื่นเช้าจังเลยหนูอะไร
อืม
ไม่ได้นอนหรือป้าก็จมูก
เออ
ป้าบอกนี่กินไหม ไมโล กินฟรี
อ๋อ
อ้าว
ทำไมกินฟรีอ่ะ
โธ่เลยไม่ได้กินเลย
เออ
ไม่บอกเพื่อนว่าไม่เรากินฟรีอ่ะ
เออ เออ
เช้ามากเลย6 โมง
จะได้กินบ้าง
เอ้าแล้วพี่ไปเล่ไปกินฟรีปะเอ้า
อ้าว
ไม่บอกเพื่อนวะ